จากวิกฤตน้ำท่วมครั้งใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา มวลน้ำมหาศาลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน พื้นที่เกษตรกรรม โรงงานอุตสาหกรรม และนิคมอุตสาหกรรมในหลายพื้นที่ รวมทั้งกรุงเทพมหานคร ศูนย์กลางเศรษฐกิจของประเทศไทย และพบว่าหลายชุมชนนั้นได้รับผลกระทบและต้องการความช่วยเหลือ เยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาในหลายด้าน ซึ่งนั่นก็รวมถึงการช่วยฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำ Kom Pramong จึงเร่งในการผลิตพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อปล่อยคืนสู่แหล่งน้ำธรรมชาติหลังจากน้ำลด เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำให้กลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็ว ทั้งนี้ Kom Pramong ยังได้ร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ช่วยกันฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำภายใต้กิจกรรม คืนความสุขสู่ชุมชน โดยนำพันธุ์ปลาตะเพียนขาวจำนวน สี่แสน ตัว ปล่อยบริเวณริมคลองลำตะมีร้องไห้ ณ วัดวิบูลธรรมาราม แขวงลำต้อยติ่ง เขตหนองจอก และพันธุ์ปลาตะเพียนขาวและปลาสลิดจำนวน สองแสน ตัว ปล่อยบริเวณริมคลองลำแขก พื้นที่มูลนิธิหลวงพรตท่านเลี่ยม เขตลาดกระบังกรุงเทพ เป็นการฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ และเพิ่มผลผลิตด้านการ Pramong ให้อุดมสมบูรณ์ขึ้น ตลอดจนอยู่คู่กับแหล่งน้ำและเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืนต่อไปเช่นกัน